ช่วงเวลาจากนี้ไปขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าสนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการ ที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็พบกับผม ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับ เราพบกันวันนี้ ก็มีเรื่องราวมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคย เราคุยกันมาตั้งแต่เรื่องของการเพาะเมล็ด เรื่องของการปักชำกิ่ง นะฮะ วันนี้ก็เห็นทีจะต้องมาคุยกันถึงเรื่องการตอน นะฮะทีนี้ที่ผมมาพูดถึงเรื่องพวกนี้ ก็เพราะว่าในช่วงฤดูแล้งๆเนี่ย นะครับหลายคนก็ว่างงาน ไม่รู้จะทำอะไร น้ำท่าก็ไม่ค่อยจะมี เราก็ใช้เวลาช่วงนี้ ในการที่มาขยายพันธุ์พืช แล้วพอฟ้าฝนมันตก เราก็จะเริ่มฤดูการเพาะปลูกกัน นะแต่ว่ายกเว้นในพื้นที่ที่มีระบบน้ำชลประทานอย่างอุดมสมบูรณ์อันนี้ก็ต้องถือว่าท่านเกิดมามีบุญท่านโชคดีอยู่ในที่ ดินดีน้ำดีอันนี้ก็ถือว่ามีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ไอ้คำว่าตอนนี้มันแปลกนะ ท่านเคยสังเกตไหม บางที สมัยผมเป็นนิสิต นะฮะ ก็เขาก็จะ คุยเล่นกัน ใครนิสัยไม่ดีบอกเฮ้ยจับมันไปตอนนะหมายความว่าไงหมายความว่าไม่ให้ไปแพร่พันธุ์ไอ้หมอนี่ นะ <laughs> เวลา เราจะไม่ให้สัตว์ชนิดไหนแพร่พันธุ์ผสมพันธุ์ต่อไป เราบอกว่าเอาไปตอนซะ นะแต่ว่าในทางพืช การตอนกิ่งนั้น กลายเป็นการขยายพันธุ์พืช ที่ขยายแล้ว ไม่กลายพันธุ์ด้วย นะพันธุ์ดั้งเดิมเคยเป็นยังไง ถ้าเราไปตอนกิ่ง มาจากต้นนั้นกิ่งนั้น มันก็จะยังคงสภาพ ของพันธุ์เดิม เราก็จัดอยู่ในระบบการขยายพันธุ์โดย <coughs> ไม่ใช้เพศ นะครับ อันนี้ก็ได้ลักษณะต่างๆเหมือนต้นแม่ทุกประการเลย เพียงแต่ว่า แน่นอนที่สุดถ้าเทียบ กับการเพาะเมล็ดเนี่ย การเพาะเมล็ด รากมันจะแข็งแรงกว่า นะเพราะว่าการตอนกิ่งนั้น มันไม่มีระบบรากแก้ว ไม่มีรากแก้วนะครับ ทีนี้เวลาเราจะตอนกิ่ง นี่ 2-3 วันมานี้ ผมไปเห็น ตามร้านอาหารตามแหล่งท่องเที่ยว เขามีต้นไม้ดีๆและผมก็เห็นว่าเขาตอน นะไปพักโรงแรม ก็เห็นต้นเสียนท้อนะลูกมันลูกท้อ ในโปยเซียนนั่น นะครับ ก็ปรากฏว่า เขาก็ไปเลือกกิ่งที่มัน เรียกว่าไม่เหมาะที่จะตอน นะห้อยหัวลงมา เขาคงนึกว่ามันตอนง่ายแล้วมั้ง ก็เลยตอนกิ่งไม่ดี นะครับบางทีก็ไปเลือกกิ่งนอนๆมาก็ไม่ดี นะแล้วก็ การตอนที่ดีนั้นกิ่งที่ตอนเนี่ย จะต้องเป็นกิ่งที่ ตั้งตรง ที่เราเรียกว่า กิ่งกระโดง นะเปรียบเทียบเหมือน กิ่งกระโดงเรือนะกิ่งตั้งตรงเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าไปตอนกิ่งที่มันห้อยหัวลงมานะ รากเนี่ย มันก็จะมาอยู่ไอ้ตรงมาทางอยู่ทางส่วนยอดเนี่ย นะถ้าไปตอนกิ่งนอนๆรากเวลามันเกิดมันก็จะเกิดเฉพาะส่วนล่าง แต่ถ้าเราเลือกกิ่งตั้งตรง เวลามันเกิดรากนะครับ รากมันจะเกิดโดยรอบของกิ่ง นี่เพราะฉะนั้นเวลาตอนกิ่งก็จะต้องเลือกกิ่งตั้งตรงหรือว่ากิ่งกระโดง เขาก็มาจากคำว่ากระโดงเรือนะนั่นแหละครับ พี่น้องครับทีนี้ เวลาตอนกิ่งเนี่ย หลายคนก็ คือไม่ใช่หลายคนนะส่วนใหญ่ อ๋อต้องควั่นกิ่งใช่ไหม นะ คนส่วนใหญ่ก็จะไปคิดแบบนั้น แต่ความจริงแล้วการตอนกิ่งเนี่ย มันมีหลายแบบครับ แบบที่คนจะรู้จักคุ้นเคยกันก็คือ การตอนแบบควั่นกิ่ง ความจริงถ้าเราไม่ตอนแบบ ควั่นกิ่งก็ได้ นะเราเรียกว่าการตอนโดยการปาดกิ่ง นะ หรือการตอนแบบกรีดกิ่ง นะฮะ แล้วก็ ที่คนไม่ค่อยรู้จักกัน ก็คือการตอนแบบที่เรียกว่าทับกิ่ง อย่างต้นชมนาดอย่างเงี้ย กิ่งมันยาวๆ เราโน้มมันลงมา เสร็จแล้วเราก็เอาดินเนี่ย ทับ ไอ้ตรงที่เป็นข้อ แล้วรอให้มันเกิดรากเราก็ไปตัดส่วนนั้นมาขยายปลูกเดี๋ยวค่อยว่ากันในรายละเอียด แต่ทีนี้เวลาเราจะตอนกิ่งเนี่ย อุปกรณ์ที่ท่านจะต้องเตรียมนะมีด เนี่ยต้องคม มีดบางหรือที่เขามีขายโดยเฉพาะเลย มีดบางหรือว่ามีด ที่เขาเรียกว่ามีดขยายพันธุ์พืชโดยเฉพาะ แต่ว่าชาวบ้านบางทีก็ใช้มีดเหน็บธรรมดาเนี่ย แต่ว่าเขาใช้บ่อย เราก็รับเป็นคมกริบเลยล่ะ นะฮะ นอกจากมีด ก็คือตุ้ม ที่ใช้ตอน คำว่าตุ้ม ก็หมายถึง ขุยมะพร้าว ที่เราอัดยัด ลงไปในถุงพลาสติก ซึ่งส่วนมากก็จะใช้ขนาด 4x6 นิ้ว นะฮะผมก็มักจะ บอกง่ายๆว่าบางทีก็เอาถุงน้ำจิ้ม นะฮะมายัด เป็นตุ้มตอน นะครับทีนี้เวลาตอนยัดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณไปเอาขุยมะพร้าวมา แล้วก็ยังไงก็ได้นะ ที่จริงเอาขุยมะพร้าวมาเอาน้ำเทลงไป แล้วก็ต้องคลุกคลุกเคล้าเคล้า ให้มันอุ้มน้ำ แล้ว เวลาเราบีบเนี่ย สมมติเราไปหยิบไอ้ขุยมะพร้าวที่เอาน้ำไปพรม แล้วเนี่ยนะถ้าเราบีบ แล้วเราคลายมือออก แล้วมันไม่แตกตัวออกมา มันยังคงรูป นะฮะแต่ว่าไม่มีน้ำไหลออกง่ามมือ นั่นแปลว่าเป็นความชื้นที่เหมาะสมคือความชื้นประมาณ 70% นะครับแต่ถ้าบีบน้ำไหลออกง่ามมือเนี่ยแฉะไป เอาขุยมะพร้าวใส่อีกหน่อย นะแล้วบีบแล้วเวลาคลายมือออกมา ไอ้ขุยมะพร้าวมันก็แตกออกมาอย่างนั้นแปลว่าน้ำยังไม่พอความชื้นยังน้อยเกินไป นะครับ อ้าวมีดมีตุ้มตอนมี เชือก จะใช้เชือกก็ได้ลวดก็ได้ นะฮะ เชือกเดี๋ยวนี้ก็ส่วนมากก็ใช้เชือกพลาสติก นะครับที่เราใช้กันอยู่ในยุคปัจจุบัน ง่ายสะดวก แล้วก็กรรไกรตัดกิ่ง นะฮะกรรไกรตัดกิ่ง ทีนี้ไอ้ที่เราพูดว่าที่ผมบอกไปว่า เวลาเลือกกิ่งตอนเนี่ย ให้เลือกกิ่งตั้งตรง รากมันจะได้เกิดโดยรอบของกิ่ง อย่าไปเอากิ่งนอนอย่าไปเอากิ่งห้อยหัวลงมางั้นไม่เอา ไม่ตอนกิ่งพวกนั้น แต่ว่า นอกจากนั้นแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญก็คือว่าไม่ใช่เจอต้นไหนก็ตอนดะแบบไม่ใช่นะฮะ เราต้องเลือกตอนจาก ต้นที่เป็นกิ่งพันธุ์ดี นะฮะ และนอกจากเป็นกิ่งตั้งตรงควรจะเป็นกิ่งที่ภาษาเกษตรเขาเรียกว่ากิ่งเพสลาด คืออะไรครับ คือกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อน นะฮะที่มีความสมบูรณ์ ปราศจากการทำลายของโรคแมลง นะฮะและถ้าเป็นกิ่งกระโดงด้วยแล้วแจ๋วเลย นะฮะถามว่าทำไมก็เพราะว่ากิ่งกระโดงรากเกิดโดยรอบกิ่งกึ่งแก่กึ่งอ่อนเวลาที่เราจะ เรียกว่าควั่นกิ่งลอกเปลือก มันก็จะทำได้โดยง่ายโดยสะดวกและกิ่งเหล่านี้ ก็เป็นกิ่งที่ เหมาะสมที่จะเกิดราก ทีนี้ถ้าเราตอน โดยวิธีควั่นกิ่ง นะฮะ ก็คือว่า เราก็จะต้องเอา มีดหรือกรรไกร นะครับควั่น รอบกิ่ง ทีนี้ พอควั่นรอยบน เอ๊ะไอ้รอยล่างเนี่ยหลายคนสงสัยบอกว่า มันจะต้องห่างกันเท่าไหร่ นะฮะอ้าวท่านก็ลองเอาอย่างนี้ ลองเอาเชือก นะ พันรอบกิ่ง แล้วก็วัด จากรอยควั่นรอยบน นะแล้วก็ มันรอบกิ่งมันแค่ไหน ก็ควั่น นะรอยควั่นส่วนล่างเท่านั้น นะคือรอยควั่นส่วนบนกับส่วนล่างเท่ากับเส้นรอบกิ่ง นั่นเองนะครับ พอควั่นเสร็จสับเรียบร้อย เราก็ใช้มีดสะอาดนะคม กรีดตามยาวจากส่วนบน ลงมาส่วนล่าง จากนั้นใช้ปลายมีดสะกิดเปลือกให้ออกมา แล้วไงครับแล้วก็ลอกออกมาถ้าเราเลือกกิ่งได้ดีเนี่ยมันจะลอกออกมาได้โดยง่าย นะฮะ ทีนี้สำคัญอีตอนขูด พอควั่นแล้ว เปลือกออกไปแล้วใช่ไหม มันจะเห็นว่ามันเป็นเมือกอยู่ เราก็จะต้องขูดกิ่งนั้น การขูดเราไม่ใช้คมมีด เราใช้สันมีด นะฮะ อย่าขูดแบบ ขูดขึ้นขูดลงขูดขึ้นขูดลงอย่างนั้น รอยควั่นบนล่างมันจะช้ำ แต่ให้ขูดโดยที่เอา สันมีดเนี่ยจะหลดรอยควั่นส่วนบนแล้วขูดลงมาข้างล่าง นะฮะขูดให้รอบกิ่งขูดทำไมครับ ไอ้ที่เราขูดเนี่ยเพื่อว่า เราจะตัด ทางลำเลียงน้ำแล้วก็อาหาร นะครับตัดทางลำเลียงน้ำแล้วก็อาหารมันจะได้เวลาที่ปลายยอด มันปรุงอาหารสังเคราะห์แสง นะมันก็ได้น้ำจากตุ้ม ที่เราเอาไปหุ้มนะแล้ว มันก็จะมาสร้างรากตรงรอยควั่นส่วนบน นะครับ รอยควั่นส่วนบนทีนี้ผมจะย้ำกับท่านว่า เวลาตอนที่ท่าน ลอกเปลือกออก แล้วก็ขูดกิ่งดีเรียบร้อยแล้ว ก็ถึงคราวที่เราจะเอาไอ้ ตุ้ม เอามาหุ้ม วิธีเอาตุ้มมาหุ้มเนี่ย มันก็มีเคล็ดลับนิดหน่อย นะฮะแต่ก็ไม่ได้สำคัญมาก คือเราก็ควรจะเอามีด ผ่า นะฮะ ผ่าที่ตุ้ม อย่าผ่าขวางนะผ่าตามยาวตุ้ม นะครับแล้วก็เอามือเนี่ยแหวกขุยมะพร้าวที่มีความชุ่มชื้น 70% เนี่ยออก แล้วเราก็เอาไปหุ้ม กับกิ่งที่เราควั่นและขูดเรียบร้อยแล้ว ตำแหน่ง ไอ้ตุ้มเนี่ยเราควรจะเอาก้นถุงขึ้นนะครับ เอาก้นถุงขึ้น แล้วก็เอาปากถุงที่เรามัด ลงข้างล่าง นะครับอันนี้จะดีกว่าเพราะว่าเวลาน้ำมันเยอะมันจะได้ไหลออก นะฮะได้ง่ายแต่ถ้าไม่งั้นน้ำมันเยอะมันจะไปขังอยู่ในถุงมันจะแฉะไป นะครับแต่ว่าบางคนที่ เขาละเลยก็ ไม่ได้สำคัญมากแต่ว่า ถ้าทำอย่างผมว่า มันจะดีที่สุด สำคัญเวลาผูกเชือก นะฮะ ผูกเชือก ผูกตุ้มให้ติดกับกิ่งเนี่ย ควรจะผูกหัวผูกท้าย ตรงกลางไม่ต้องผูกครับ เพราะว่าถ้าท่านไปผูกตรงกลาง เวลารากมันเกิด จากรอยควั่นส่วนบน มันจะถูกจำกัดพื้นที่ โดยเชือกที่เราผูก ตรงกลางนั่นแหละ เพราะฉะนั้นผูกหัวผูกท้าย ผูกยังไงแน่นมากไหมให้แน่นเลยครับ แน่นเพื่อไม่ให้ ตุ้มเนี่ยมันขยับไปขยับมานะฮะจากนั้นก็รอ ทีนี้ถ้าเผื่อว่า บางพืช มันออกรากยากหน่อย เราก็เอาฮอร์โมน นะทา ไอตอนที่เรา ลอกเปลือกออกแล้วก็ขูดเรียบร้อย ก็เอาฮอร์โมนเนี่ยพู่กันจุ่มฮอร์โมนหรือสำลีก็ได้นะฮะแล้วก็ป้าย ไม่ต้องป้ายทั้งผืนนะป้ายเฉพาะรอยควั่นส่วนบนแค่นั้นก็พอ นะทีนี้ฮอร์โมนมันก็มีหลายอย่าง นะครับพืชบางชนิดฮอร์โมนบางอย่างก็บอกว่าใช้สำหรับกิ่งแก่ นะบางชนิดก็เรียกว่าความเข้มข้นของฮอร์โมนมันไม่เท่ากัน อันนี้ท่านไปซื้อเขาก็จะแนะนำให้ท่าน ได้สบาย นะจะตอนมะนาวจะตอนส้มชมพู่ฝรั่งลิ้นจี่ส้มโอไม้ดอกไม้ประดับอะไรนี่ ก็เชิญ อันนี้เรียกว่าการตอนแบบควั่นกิ่ง นะครับ ทีนี้การตอนอีกแบบหนึ่ง คือการตอนโดยการปาดกิ่ง นะ เป็นวิธีการตอนที่เหมาะสำหรับพืชที่มันออกรากง่ายๆ พืชบางชนิด ที่เราลอกเปลือกนอกของกิ่งออกยาก นะฮะหรือว่ามันลอกไม่ได้ เราก็แค่เพียง เฉือน ใต้ท้องกิ่ง บริเวณที่จะทำการตอน นะโดยเฉือน เข้าเนื้อไม้ เอียงเป็นรูปปากฉลาม นะเข้าไปในเนื้อไม้ประมาณ1 ใน 3ของเส้นผ่าศูนย์กลางของกิ่ง นะความยาวของการปาดนั้น ก็ยาวประมาณสัก 1-2 นิ้ว ต่อจากนั้นก็หาเศษไม้ หรือจะเป็นลวดตะกั่วฟิวอะไรก็ได้สอดไว้ สอด ไม่ให้รอยแผลมันกลับไปติดกันสอดเพื่อให้มันเผยอ นะฮะ แล้วเราก็เอา ตุ้มเนี่ยมาหุ้มเข้าไป ตัวอย่างอย่างกรณีของการตอน ชวนชม เราก็ตอนแบบปาดกิ่ง นะครับหรือ อย่างกรณีของสาเก นะครับก็ปาดกิ่ง หรือหลายคนบอกมะละกอ นะฮะเขาก็มีกิ่งเยอะแยะ แต่กิ่งออกมาเขาก็ไปปาดกิ่งอย่างที่ว่าเนี่ยแล้วก็ เอาขุยมะพร้าวมาหุ้ม อย่างนี้ก็เรียกว่าการตอนโดยวิธีปาดกิ่ง นะฮะ ทีนี้ ไอ้วิธีกรีดกิ่ง นะกรีด แปลว่าอะไร ก็หมายความว่า เราก็ใช้ มีด นะที่ปลายแหลมๆเนี่ยนะ ขีดเป็นรอย มาตามความยาวของกิ่ง โดยขีดนั้นให้รอยยาวประมาณสัก1 นิ้ว ถึง1 นิ้วครึ่ง กรีดให้ลึกถึงเนื้อไม้ รอบกิ่งเนี่ยผมว่าประมาณสัก3 รอย หรือถ้ากิ่งใหญ่หน่อย เอาสัก5 รอยก็ยังได้ นะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ ตอนได้เช่นอะไรฮะ ส่วนมาก อาการตอนโดยวิธีกรีดกิ่งนั้น เรามักจะทำกับกิ่ง ที่ตอนนั้นยังอ่อนๆอยู่ อย่างต้นหมากผู้หมากเมีย นี่ กรีดเลยครับ นะเอาฮอร์โมนทาด้วยก็ไม่ว่ากัน นะต้นโกศลเนี่ยไม่ต้องไปคว้านหรอก นะ กรีดเลย ที่ผมเคยทำก็ยี่โถ นะต้นยี่โถเนี่ยกรีด3 รอย4 รอย5 รอยไม่เกิน นะครับหลังจากนั้นก็หุ้ม อาการหุ้มกิ่งตอนนี้ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ จริงๆวัตถุประสงค์ของการหุ้มเนี่ย ก็คือการที่เราให้น้ำ กับกิ่งที่เราดำเนินการเห็นไหมควั่นกิ่งก็คือ ความชื้นจากตุ้มขุยมะพร้าว ก็คือการให้น้ำ นะครับ แล้วย้ำนะ การผูกตุ้ม ต้องมัดให้แน่น ไม่ใช่มัดเสร็จจับตุ้มตุ้มหมุนไปหมุนมางั้นไม่ได้ เพราะว่าเกิดรากแล้วมันจะมีปัญหาแล้วมันขยับ นะเพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่น การออกรากไม่ดี ทีนี้พอเราตอนเสร็จไม่ว่าจะเป็นวิธีควั่นกิ่งการปาดกิ่งการกรีดกิ่งก็แล้วแต่ หลังจากนั้นที่เราต้องคอยดูคืออะไรคอยดูตุ้มไง นะคอยดูตุ้ม ไอ้ตุ้มขุยมะพร้าวนั่นน่ะ ถ้ามันยังชื้นอยู่ ก็ สบายๆนะครับ แต่ว่า ถ้ามันไม่ชื้นเนี่ย มันแห้งด้วย เหตุอันใดก็สุดแท้แต่ อย่างนี้ท่านก็จะต้องไปหา ไซลิงมานะฮะไซลิง เข็มฉีดยา นะฮะไปดูดน้ำ แล้วก็ฉีดเข้าไปในตุ้ม นะครับเพื่อให้ตุ้มนั้นมันมีความชุ่มชื้น นะครับ อย่างนี้ก็เป็นอันว่าใช้ได้ ทีนี้บางที ทำมดเข้าไปทำลงทำรังอะไรนี่ก็ ก็กำจัดเสีย นะครับ โดยประมาณนะฮะ เวลาตอนไปแล้วเนี่ย มันก็จะใช้เวลาประมาณสัก30 วันถึง ไม่เกิน 45 วัน มันจะเริ่มออกราก โดยจะแทง นะฮะลงมาที่ ขุยมะพร้าว ที่เราตอนอยู่ในตุ้ม ทีนี้ เราจะดูว่า ราก มันตัดได้หรือยัง พี่น้องครับ ต้องดูอย่างนี้ ตอนแรกที่ออกมาเนี่ย รากมันจะออกสีขาวๆใช่ไหม ออกสีขาวๆเป็นรากเดียวอยู่ อันนี้ อย่าเพิ่งตอนอย่าเพิ่งตัดออกมา แล้วรอให้มันแตก นะแตกออกแตกแขนง นะฮะแตกแขนง อันเนี้ยเราก็ ตัดกิ่งนั้นเพื่อที่จะเอาไปชำต่อได้ นะแต่ก็ไม่แน่นะไอ้พืชบางอย่างที่มัน แค่มันไม่ต้องตอนนะแค่ชำมันก็ขึ้น ง่ายๆอยู่แล้วเนี่ยบางทีรากขาวๆพุ่งออกมา เพื่อความรวดเร็วบางทีบางคนก็ตัดมา ชำกิ่งต่อไป คำว่าชำกิ่งไม่ใช่เป็นการปักชำนะคนละแบบนะคือกิ่งตอนที่ออกรากแล้ว เราก็มาแกะ เอาผ้าเอาพลาสติกหรือว่าถุงพลาสติกนะออกไป เสร็จแล้ว เราก็นำ เอาตุ้มที่มีราก ไปปลูก ในกระถางดินเผาหรือจะเป็นกระถางพลาสติกหรือจะในถุงอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ปลูก ในวัสดุ ปลูกบางคนก็เอาขุยมะพร้าวอย่างเดียว บางคนก็ขี้เถ้าแกลบ นะแต่ว่าถ้าเป็นดินผสมได้จะดีครับเราก็จัดแจงโดยที่หาไม้หลักเนี่ย มาปัก ยึดไว้ให้แน่น นะแล้วก็เอาไปพักไว้ในโรงเรือนซึ่ง ย้ำว่าโรงเรือนควรจะเป็นที่ร่มมีความชุ่มชื้น และตอนตัดกิ่งออกมาเนี่ย ถ้าใบมันเยอะมาก นะเราอาจจะตัดแต่ง ปลายยอดปลายกิ่ง ออกเสียบ้าง เพื่อลดการระเหยน้ำ และเราก็ควรจะให้ความชุ่มชื้นอาจจะเป็นกระบะพ่นหมอกหรือเราหมั่นรดน้ำเช้าๆเย็นๆ ประมาณสัก 20-30 วัน พอรากเริ่มจับ วัสดุปลูก นะฮะเราก็ เอาไปปลูกได้แล้ว นะครับ นะขอให้รากจับดินให้ดีซะก่อน นะเพราะถ้ารากจับดินดีแล้วเราไปปลูกเราถอดถุงมันก็จะถอดถุงออกโดยง่ายดาย นะครับงั้นพี่น้องครับ หลายคนไปเห็นเขา ชำกิ่งโดยพ่นหมอกให้เนี่ยบางคนนึกว่าเขาเอากิ่งมาปักเฉยๆนะไม่ใช่เขาเอากิ่งตอนมาลงในวัสดุปลูก นะฮะเขาก็พ่นหมอก นะฮะ ซึ่งถ้าไปดูมืออาชีพที่เขาทำนะ เขาก็จะมีอิฐบล็อก นะวางเรียงไว้แล้วก็เอากิ่งที่ตอนมา ชำลงถุงเนี่ยวางเรียงเป็นร้อยๆถุง หลายร้อยถุงเลยล่ะครับแล้วข้างบนเขาก็มีเป็น จะเป็นท่อ แป๊บ หรือจะเป็น ท่อพลาสติก นะหรือจะเป็นสายยาง นะฉีดพ่นฟูดฟูดฟูดออกมานะจนกระทั่งวิธีที่เขาสังเกตว่ารากมันเริ่มจับดินหรือยัง เขาก็ดูว่า มันเริ่มมีการแตก ใบใหม่ออกมาไหม พอเริ่มมีการแตกใบใหม่ออกมาสักคู่หนึ่งนี่แสดงว่า รากมันเริ่มจับดินแล้วเขาก็สามารถที่จะหยุดการให้น้ำนะแล้วก็รดน้ำตามปกตินะอ้าวพี่น้องไม่ยากเลยครับแต่สิ่งเหล่านี้ไอตอนทำแรกๆเนี่ยมันอาจจะเงอะงะเงอะงะหน่อยก็เริ่มจากต้นไม้ง่ายๆไปก่อนนะฮะ แล้วก็ความสำเร็จรออยู่ตรงหน้ารู้แล้วลงมือทำเลยนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมาย เติบโตมา 40 ปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใคร ใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้า เพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผม เหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก NPK และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่ง แตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร 16 12 8 พลัง 2 ตราหัววัวคันไถ ของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร 16 8 8 พลัง 2 สูตร 16 12 8 พลัง 2 สูตร 16 20 0 และสูตร 15 15 15 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหูวัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน